มีเพียงหนึ่งเดียววิวกุลวุฒิ อเซลเซน ชิงทองโอลิมปิก 2024 เปิดสถิติวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์แบดมินตันชายขวัญใจชาวไทยดวลวิกเตอร์ อเซลเซนขนไก่เดนมาร์กในรอบชิงเหรียญทองโอลิมปิกเกมปารีส 2024 แบดมินตันประเภทชายเดี่ยวโอลิมปิก 2024 หรือปารีสเกม 2024 เดินทางมาถึงรอบตัดสินแชมป์ชิงเหรียญทอง โดยได้คู่ชิงชนะเลิศ เป็นการโคจรมาพบกันระหว่าง วิวกุลวุฒิ หรือกุลวุฒิวิทิตศานต์มือหนึ่งของไทย และมือ 8 ของโลกพบกับ วิกเตอร์ อเซลเซน มือสองของโลกและแชมป์เก่ารายการนี้ จะลงแข่งขันที่สนามอาดิดาสอารีนาประเทศฝรั่งเศสเวลา 20:40 น.ตามเวลาไทยก่อนพบกันไปดูสถิติและผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่กันเลย เริ่มจากวิวกุลวุฒิ นักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยวัย 23 ปีที่สร้างประวัติศาสตร์เป็นคนแรกที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลในการแข่งขันโอลิมปิกเกมแน่นอนแล้ว ซึ่งวิวในขณะนี้ก่อนเข้าชิงการันตีเหรียญเงินเป็นอย่างน้อย โดยผลงานในปารีสเกม 2024 ที่ผ่านมาทำผลงานผ่านรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม C ประเดิมสนามชนะจอเจส จูเลียนพรจากมอริเชียส 2-0 เกม 21-9 กับ 21-12 ชนะคันเลโคโยเนน 2-0 เกม 21-4 กับ 8-0 คู่แข่งจากฟินแลนด์ขอยุติการแข่งขันเนื่องจากบาดเจ็บส่วนรอบ 16 คนสุดท้ายชนะนิชิโมโตะ 2-1 เกม 16-21 21-14 กับ 21-12 รอบ 8 คนชนะฉียู่ฉี 2-0 เกม 21-12 กับ 21-10 และล่าสุดรอบรองชนะเลิศเอาชนะลีซีเจีย 2-0 เกม 21-14 และ 21-15 ทางด้านวิกเตอร์ อเซลเซน แบดมินตันชาวเดนมาร์กวัย 30 ปี แชมป์เก่าเหรียญทองโตเกียวเกม 2020 และเคยคว้าเหรียญทองแดงริโอเดจาเนโร 2016 ทำผลงานผ่านรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม P ชนะปรินดาปาน 2-0 เกม 21-8 กับ 21-6 ชนะมิชชาซิลเบอร์แมน 2-0 เกม 21-9 กับ 21-11 ชนะนาดเหงียน 2-0 เกม 21-13 กับ 21-10 ผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มรอบ 8 คนเอาชนะโลคีนยู 2-0 เกม 21-9 กับ 21-17 และล่าสุดรอบรองชนะเลิศเอาชนะลักยาเซน 2-0 เกม 22-20 กับ 21-14 โดย วิกเตอร์ ในทัวร์นาเมนต์นี้ยังไม่เคยเสียเกมให้คู่แข่ง สถิติการพบกันกุลวุฒิ อเซลเซนทั้งคู่เคยผ่านผลงานการพบกันมาทั้งหมด 7 ครั้งนับตั้งแต่ปี 2020 ซึ่งวิวกุลวุฒิสามารถเอาชนะได้เพียงครั้งเดียว และวิกเตอร์ อเซลเซนเก็บชัยชนะได้ 6 ครั้งสำหรับพบกันครั้งแรกในรายการสเปนมาสเตอร์ครั้งนั้นอเซลเซนเป็นฝ่ายเอาชนะวิวไปไร้ 2-0 เกม 21-16 กับ 21-13 โดยครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่ขึ้นสังเวียนตบลูกขนไก่คืออินเดียโอเพ่น 2023 เป็นทางฝั่งวิวเอาชนะไปได้ 2-1 เกม 22-20 10-21 และ 21-12 2 สำหรับ 5 ครั้งหลังสุด 22 มกราคม 23 อเซลเซนแพ้กุลวุฒิ 1-2 เกมอินเดียโอเพ่น 19 ตุลาคม 22 อเซลเซนชนะกุลวุฒิ 2-0 เกมเดนมาร์กโอเพ่น 28 สิงหาคม 22 อเซลเซนชนะกุลวุฒิ 2-0 เกมชิงแชมป์โลก 5 ธันวาคม 21 อเซลเซนชนะกุลวุฒิ 2-0 เกมเวิลด์ทัวร์ไฟนอล 7 มีนาคม 21 อเซลเซนชนะกุลวุฒิ 2-0 เกมสวิสโอเพ่น อย่างไรก็ตามแบดมินตันประเภทชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศโอลิมปิกเกมปารีส 2024 ระหว่างกุลวุฒิวิทิสารมือหนึ่งของไทย และมือ 8 ของโลกพบกับวิกเตอร์อเซลเซนมือ 2 ของโลกเริ่มต้นเวลา 20:40 น.ตามเวลาไทย